สวัสดีค่ะ rainniegypsychannel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาทำ pick a card กันในหัวข้อสิ่งที่คุณหวังไว้อะจะสำเร็จดั่งใจหวังหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับวันนี้เราก็มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด 3 กองนะคะ กองหมายเลข1กองหมายเลข2และสุดท้ายกองหมายเลข3เลือกไพ่กองที่เราชอบที่สุดดึงดูดเราที่สุดแล้วไปฟังคำทำนายกันว่าสิ่งที่คุณหวังไว้นั้นจะสำเร็จไหมนะคะ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ rainniegypsychannel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข1กองนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ สิ่งที่คุณหวังไว้จะสำเร็จไหมจะมีแนวทางไหนแนะนำเพื่อที่จะทำให้มันสำเร็จมากยิ่งขึ้น หรือจะต้องปรับตรงไหนเพื่อที่สิ่งที่เราหวังไว้นั้นจะได้สำเร็จดังที่ใจเราหวังไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสิ่งที่คุณหวังไว้สำเร็จไหมนะ ก่อนอื่นเลยนะ ขอชี้แจงว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิง ดูเป็นไกด์ไลน์อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิตนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงพิมพ์มาบอกกันได้เลย เช็คพลังงานกันหน่อย ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข1ราชินีถือดาบ ช่วงนี้ต้องตัดสินใจใช้คำพูดเยอะนะคะเนี่ย อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหน่อยช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณจะต้องหาคำตอบให้กับชีวิต เป็นช่วงที่แบบทุกอย่างมันหยุดนิ่งอะนะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่แบบออกไปไหนไม่ได้เลย เป็นช่วงที่แบบพอมันนิ่ง พอทุกอย่างมันแบบไปไหนไม่ได้ เคลื่อนที่ไม่ได้ ความคิดเราจะทำงาน เหมือนแบบเราก็ไปคิดถึงเรื่องอดีต เฮ้ยทำไมไม่เป็นแบบนั้น เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นแบบนี้ รู้สึกแบบเดี๋ยวก็ดี เดี๋ยวก็ร้ายในความอารมณ์เราในสิ่งที่เราเป็นอยู่นะคะ ไพ่ก็แนะนำให้เราสมดุลอารมณ์ให้ได้ รู้ทันอารมณ์ รู้ทันความรู้สึกของเรา แล้วจะช่วยให้5ถ้วยเนี้ยดีขึ้นนะคะ ก็คือเราจะไม่ไปจมอยู่กับอดีต เราจะปล่อยให้ตัวเองอยู่กับปัจจุบัน แล้วก็จะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข1พลังงานของคุณที่ขึ้นในตอนนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิ่งที่คุณหวังไว้จะสำเร็จไหมนะคะ ตื่นเต้นเนาะ ว้าวทุกคน3ถ้วย คุณมีการเฉลิมฉลองอย่างแน่นอนนะคะเนี่ย มันจะมีการตัดสินใจเกิดขึ้น เนี่ยว้าว ทุกคนบอกได้เลยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งนี้นะคะอะไรที่มันหยุดนิ่งอะไรที่มันเศร้าเสียใจอย่าไปปล่อยตัวเองให้จมอยู่กับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจนานนะคะ เนี่ยสิ่งดีๆกำลังเข้ามาแล้วบอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณหวังไว้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนนะคะทำไมถึงกล้ามั่นใจอะไรได้ขนาดนั้นเนี่ย3ถ้วยนี้คือการเฉลิมฉลองจะมีการจัดงานเฉลิมฉลองแบบดีใจเกิดขึ้นแล้วคุณจะต้องได้ตัดสินใจเลือกว่า เลือกแบบระหว่างเหตุการณ์2เหตุการณ์หรือระหว่างคน2คนเนี่ยทุกคน1ถ้วยยังมาอีกเนี่ยคุณเห็นไหมมือนางฟ้ามือจากจักรวาลเขากำลังมอบสิ่งดีๆให้คุณนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวดีในเรื่องการงานการเงินความรักสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาแล้ว บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณรอคอยหรือสิ่งที่คุณหวังไว้ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนขอแค่เพียงคุณนะคะ ใช้สติและปัญญาในการตัดสินใจเลือกทางเดินของชีวิตนะคะเอาละไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้างในเมื่อสิ่งที่คุณหวังไว้อะมันสำเร็จแล้วเนี่ยอีสองดาบเนี่ยมาทำไมมาย้ำอะไรนอกจากให้เราใช้สติและปัญญาในการเลือกเดี๋ยวมาดูกันค่ะไพ่อยากแนะนำอะไร สำหรับคุณ ในครั้งนี้นะคะ Strength ค่ะเนี่ยสองเหรียญเริ่มรู้แล้วแหละว่าอะไรที่จะทำมาเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจ <coughs> คือสิ่งที่คุณหวังไว้อะจะประสบความสำเร็จแต่มันเป็นสิ่งที่คุณจะต้องตัดสินใจด้วยเฮ้ยจะเอายังไงต่อดีอะไรอย่างนี้ ไพ่แนะนำคุณว่าสิ่งที่คุณหวังไว้ประสบความสำเร็จแน่ๆแต่เนี่ยสเต็งมาบอกว่า สิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่อะคุณจะต้องใช้สติและปัญญาความอ่อนโยนความ ที่สงบที่สุดเอาชนะเขาให้ได้นะคะมีแนวโน้มสิ่งที่จะเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือกอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณด้วย เขาจะวนๆเวียนๆเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายยังไม่ชัดเจนนะคะและเขาแบบ จะเข้ามา ทำให้คุณต้องตัดสินใจเลือก อีกครั้งหนึ่งว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ เนี่ยสิ่งที่คุณหวังไว้มันก็เลย ทำให้คุณมีเรื่องเข้ามากวนใจทำให้คุณจะต้องตัดสินใจไอ้ที่หวังไว้ก็สำเร็จแหละแต่มันก็มีปัจจัยอื่นเข้ามาให้คุณต้องเลือกต้องคิดต้องตัดสินใจไพ่ก็เลยขึ้นแนะนำว่า เนี่ยขึ้นทั้งสเตงแล้วก็สองดาบให้คุณใช้สติให้มากๆหรือใช้ ไพ่จะบอกว่าอย่าใช้อารมณ์หรือหัวใจในการตัดสินใจเลือกนะคะ เมื่อใดก็ตามที่คุณใช้สติและปัญญาในการเลือกคุณจะพบกับสิ่งที่ดีคนดีๆเรื่องราวดีๆรอคุณอยู่อย่างแน่นอนนะคะ อ่ะ สุดท้ายนะคะ ไพ่อยากแนะนำอะไร กับคุณ สำหรับ การ ที่เรา หวังไว้นั้นมันประสบความสำเร็จแล้ว แล้วสองดาบเนี่ยไพ่ก็แนะนำแล้วว่าให้คุณใช้สติและปัญญาในการเลือก และสุดท้ายนี้นะคะ ในช่วงนี้ไพ่มีคำแนะนำอะไร สำหรับคุณนะคะ ชีวิตช่วงนี้ไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณ คุณควรทำยังไงบ้างนะคะ สำหรับช่วงนี้นะใบแรกนะคะ3คาถา10คาถา10คาถาและ10ดาบ และใบสุดท้ายนะคะ8คาถา ไพ่อยากแนะนำเลย1ช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ ไม่ว่าสุขภาพกายหรือสุขภาพใจระมัดระวังไว้ให้ดี ก็คือให้รู้เท่าทันอารมณ์ อย่าปล่อยให้ตัวเองไปตามอารมณ์ ไม่งั้นมันจะเกิด โรคเครียดโรควิตกกังวลได้ หรือระมัดระวังโรค ทุกสิ่งอย่างในตอนนี้เพราะ10ดาบขึ้นมาเตือนแล้วนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไพ่บอกว่า หน้าที่การงานของคุณมีโอกาสขยับขยายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือน ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังดีขึ้น ถ้าทำงานหนักเกินไปอย่าลืมจัดสรรเวลาจัดสรร ช่วง เวลาที่จะออกกำลังกายทานอาหารดีๆ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่าหักโหมเกินไปนี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำ เอาละสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลขหนึ่งเนี้ยถึงพลังงานตอนนี้ทุกอย่างมันจะหยุดนิ่ง มันจะจมอยู่กับ อดีตไปหมด อารมณ์มันขึ้นขึ้นลงลงแต่ สิ่งที่คุณหวังไว้มันประสบความสำเร็จค่ะทุกคน ฉะนั้นเราอย่าปล่อยตัวเองจมอยู่กับความทุกข์จมอยู่กับอดีต ระมัดระวังแค่เรื่องสุขภาพแค่นั้นเองทุกอย่างดีหมดเลย ปล่อยอนุญาตให้ตัวเองพบเจอกับความสุข พบเจอกับความรักดีๆ พบเจอกับสิ่งดีๆในอนาคต แล้วคุณจะได้พบเจอกับสิ่งนั้นอย่างแน่นอนนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Rainnie Gypsy Channel นะคะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข2กองนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสิ่งที่หวังไว้เนี่ยจะสำเร็จไหมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข2กองนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ขอชี้แจงว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะ ฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิงนะคะ เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันสิ่งที่คุณหวังไว้ประสบความสำเร็จดีไหม ได้ดั่งใจไหมนะคะ ขอเช็คพลังงานกันก่อนช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2 The High Priestess ค่ะ 6เหรียญค่ะ Judgment ค่ะ 4ดาบค่ะ 10ถ้วยค่ะทุกคน เนี่ยพลังงานของคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2ในตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าคือทุกอย่างมันนิ่งแหละ เป็นช่วงที่คุณแบบนิ่งเพื่อแบบต้องการคำตอบในชีวิตจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคุณรอคอยการช่วยเหลือ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ ถ้าคุณรอคอยเอกสารสัญญาอะไรก็ตามอยู่ คุณจะได้รับความยุติธรรม และจะได้รับการอนุมัติเป็นอย่างดีนะคะ ถ้าคุณรอคอยคนรักเก่ากลับมา เขาคนนั้นกลับมาอย่างแน่นอนบอกได้เลยสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2นี้ ไม่ว่าคุณจะรอคอยอะไรอยู่ก็ตามการรอคอยของคุณมาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว ถึงที่ผ่านมามันจะนิ่ง มันจะไม่ขยับเขยื้อนไปไหนรู้สึกเบื่อหน่ายท้อแท้อะไรก็ตาม แต่ตอนนี้ไพ่ได้บอกแล้วว่าการรอคอยของคุณมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ ฉะนั้น พาตัวเองบอกตัวเอง ก้าวเดินต่อไปสู้ต่อไปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2เอาละเรามาดูสิ่งที่คุณหวังไว้จะสำเร็จไหมนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2ใบแรก Death ค่ะ ใบที่2นะคะ Temperance ค่ะ ใบที่3นะคะ The Emperor ค่ะ The Emperor เนี่ยมาบอกว่า สิ่งที่คุณรอคอยอยู่สมหวังอย่างแน่นอน เฮ้ย แล้วทุกคนต้องตกใจว่าเดทมาทำไม ทุกคนเดทไม่ใช่ว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่ไม่ดีทั้งหมดนะคะ มันจะเป็นจุด ที่สิ้นสุดแล้วมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตนะคะ บอกได้เลยว่าสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2เนี่ย สิ่งที่คุณหวังไว้สำเร็จอย่างแน่นอนทำไมถึงกล้าบอกว่าสำเร็จ The Emperor มาบอกว่าอะไรก็ตามที่คุณรอคอยการเปลี่ยนแปลง สิ่งที่คุณหวังไว้ประสบความสำเร็จแน่นอน ถ้าคุณหวังไว้ในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลง ที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีโอกาสที่คุณจะได้โยกย้ายที่ทำงานเปลี่ยนที่ทำงานเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนเงินเดือนนะคะ บอกได้เลยว่านี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตคุณ ถึงทุกอย่างมันจะจบสิ้นไปแล้ว จุดเริ่มต้นของชีวิตคุณนี่แหละ สิ่งที่คุณหวังไว้กำลังจะได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เป็นสิ่งที่ดีด้วย มันเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข2นี่อะเอาละไพ่แนะนำอะไรบ้าง เมื่อสิ่งที่คุณหวังไว้สำเร็จแล้วคุณควรจะทำยังไงต่อไป เดี๋ยวเรามาดูกันไพ่อยากแนะนำอะไรนะคะ The World เนี่ยค่ะ The World นี่ก็คือจะเป็นโลกใบใหม่ที่คุณได้ก้าวเข้าไป สิ่งที่คุณหวังไว้มันประสบความสำเร็จแล้วคุณกำลังจะได้ก้าวเข้าไปสู่โลกใบใหม่แล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากบอก Queen of Cups โลกใบใหม่ที่คุณก้าวเข้าไปเนี่ย จะเป็นความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินเป็นอย่างดี แค่ไพ่มาเตือนว่าให้คุณระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์ มันจะมีสิ่งยั่วยุเข้ามาเยอะแยะมากมาย ฉะนั้นอย่าไป ติดกับดักอารมณ์ติดกับดักความคิด ปล่อยตัวเอง ให้เป็นไปตาม วิถีธรรมชาติ อย่าไปคิดเยอะคิดมากนะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณหวังไว้มันประสบความสำเร็จแล้วมันจะเป็นโลกใบใหม่ที่คุณได้ก้าวเข้าไปได้เรียนรู้ แล้วสิ่งที่ คุณได้เรียนรู้นั้นจะนำมาซึ่งความมั่นคงในเรื่องของการเงินการงานเป็นอย่างดี แค่ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อีโก้แค่นั้นเองเลยนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากบอกสำหรับ คนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2นี้เมื่อคุณ ประสบความสำเร็จหรือสิ่งที่คุณหวังไว้มันสำเร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะ เอาละ สุดท้ายนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ช่วงนี้เลยไพ่อยากแนะนำอะไรสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข2นี้ ในช่วงนี้ไพ่อยากแนะนำหรืออยากเพิ่มเติมอะไรกับคุณนะคะ The Moon ช่วงนี้คุณอาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลเกิดขึ้นนะคะ เนี่ยแต่คุณไม่ต้องกลัว The Moon กับ The Sun มาช่วงนี้คุณเป็นคนที่ฝันแม่นมีลางสังหรณ์แม่นขอให้เชื่อในความฝันขอให้เชื่อใน ลางสังหรณ์ตัวเองเป็นฝันบอกเหตุอะค่ะถ้า The Moon กับ The Sun มาด้วยกันนะคะ เชื่อในความฝันของตัวเองให้มากๆแล้วก็ อย่าคิดอย่างเดียวขอให้คุณลงมือทำด้วยสิ่งนี้จะนำมาซึ่งความสำเร็จเป็นอย่างดีเชื่อในความฝันของตัวเองเชื่อใน ตัวเองให้มากๆคุณเป็นคนที่มี passion ในการใช้ชีวิตมากๆนะคะฉะนั้นอย่าไปเครียดอย่าไปวิตกกังวลมากนะเพราะสุดท้ายแล้วสิ่งที่คุณหวังไว้นั้นสำเร็จอย่างแน่นอน อย่าลืม ระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์หรือคำพูดแค่นั้นแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของความคิดอย่าวิตกกังวลมากเกินไปคิดแล้วอย่าลงมือทำอย่าลืมลงมือทำถ้าคิดอย่างเดียวแล้วไม่ลงมือทำสิ่งนั้นจะไม่ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะ ฉะนั้น การที่เรามีความมุ่งมั่นความทะเยอทะยานมี passion ในการใช้ชีวิตเป็นสิ่งดีบวกกับการลงมือทำของเราความสำเร็จความมั่งคั่งความมั่นคงในชีวิตจะเกิดขึ้นกับชีวิตเราในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคำทำนายนี้นะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ rainniegypsychannel นะคะยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข3นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่า สิ่งที่คุณหวังไว้นั้นจะสำเร็จไหมนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข3กองนี้นะก่อนอื่นเลยนะคะต้องบอกว่าการอ่านไพ่ของช่องเราเนี่ยเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไปเนาะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งฉะนั้นแนะนำดูเพื่อความบันเทิงดูเป็น guideline อย่านำไปงมงายในการใช้ชีวิตนะทุกคน เอาละเดี๋ยวเราเช็คพลังงานกันก่อนว่าช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองหมายเลข3เกิดอะไรขึ้นกับพวกคุณบ้างมีพลังงานอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเรามาเช็คกันใบแรก8เหรียญ 9คทาเหนื่อยเนาะทุกอย่างเหนื่อยภาระเยอะ10เหรียญค่ะทุกคน มันเหนื่อยมันท้อไปหมดเลยนะคะ4คทา The World อ่ะ พลังงานตอนนี้สำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3เนาะคุณกำลังมองดูว่าเอ้ยสิ่งที่เราลงทุนลงแรงไปมันเป็นยังไงบ้างทำไมมันเหนื่อยจังมันจะประสบความสำเร็จไหมมันจะดีไหม ทุกอย่างคุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อเหมือนมีภาระเยอะแบบความรับผิดชอบเยอะจังเลยอะไรอย่างเงี้ยในตอนนี้ความรู้สึกเนาะแต่บอกได้เลยว่าอะไรที่คุณลงทุนลงแรงไปมันถึงช่วงเวลาที่คุณจะได้รับผลตอบแทนคุณแล้วไม่ว่าจะเป็นผลกำไรหรือ ขั้นเงินเดือนอะไรก็ตามเนี่ยคือสิ่งที่กำลังจะเข้ามา The World คือโลกใบใหม่ของคุณที่มันเหนื่อยมันท้อขนาดไหนก็เถอะแต่คุณจะได้รับสิ่งดีๆกลับมาตอบแทนอย่างแน่นอนสำหรับคนที่เลือกไพ่ กองหมายเลข3กองนี้นะคือเหนื่อยเดี๋ยวเราพักเดี๋ยวเราหายสู้ต่อไปนะคะสิ่งดีๆรออยู่เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูกันสิ่งที่หวังไว้จะสำเร็จไหมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3กองนี้นะคะ ใบแรกนะคะ2ดาบ9ดาบ8คทา บอกเลยว่าสิ่งที่คุณหวังไว้เนี่ย คุณเครียดกับมันมากคุณแบบ ก่อนนอนต้องคิดถึงเรื่องเนี้ยทุกคืนทุกวันคิดแล้วคุณจะต้องตัดสินใจเฮ้ยเอายังไงดีถ้ามันไม่ได้เฮ้ยถ้าเอายังไงดีถ้ามันจะได้แต่บอกได้เลยว่าสิ่งที่คุณหวังไว้ประสบความสำเร็จนะคะเนี่ย8คทาเนี่ย8คทาเนี่ยคือทุกอย่าง ไม่ว่าการงานการเงินความรักอะไรก็ตามจะมีโอกาสขยับขยายไปในทางที่แต่มันมีความเครียดของคุณอะมาบล็อกพลังงานดีๆที่กำลังจะเข้ามา ฉะนั้นสิ่งแรกเลยนะคะสิ่งที่ไพ่อยากแนะนำคุณเลยนะคะ ขอให้คุณนะคะปลดล็อกตัวเองเนี่ยอย่าเครียดจนเกินไปเพราะมันจะบล็อกพลังงานดีๆเนี่ย8คทามันจะอาจจะเข้ามาไม่ถึงเราด้วยถ้าเราเครียดหรือวิตกกังวลเกินไปฉะนั้นสร้างพลังงานบวกให้เยอะๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ถ้าสิ่งที่คุณหวังไว้เนี่ยมันสำเร็จเนาะ8คทาเนี่ยไพ่อยากแนะนำอะไรกับคุณบ้างนะคะ The Hermit ค่ะ6คทาค่ะ และใบสุดท้าย อัศวินถือดาบ ไพ่แนะนำว่าถ้าสิ่งที่คุณหวังไว้มันสำเร็จ สิ่งนี้มันจะสำเร็จก็ต่อเมื่อคุณปลดล็อกพลังงานตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ อย่าเครียดอย่าวิตกกังวลเกินไปรีบตัดสินใจเลือกว่าคุณจะเอายังไง ถ้าไม่อย่างนั้นถ้าคุณยังปล่อยให้ตัวเองเนี่ยเป็นสองดาบอยู่อย่างเงี้ย มันมีความลังเล มันไม่มีความมั่นใจในตัวเองเนาะ ฉะนั้นคุณจะต้องตัดสินใจให้ได้ว่าคุณจะเอายังไงดีกับชีวิตนี้นะคะ คุณอาจจะต้องเลือกระหว่างคนสองคนหรือเหตุการณ์สองเหตุการณ์เนี่ยนะคะ ขอแนะนำให้คุณใช้สติและปัญญาในการเลือกมากๆ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จมาถึง8คาถาอันนี้นะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3เนี่ย ไพ่อยากแนะนำเลย ถ้าคุณประสบความสำเร็จ สิ่งที่คุณหวังไว้มันสำเร็จแล้ว ถ้าอยากให้มันดียิ่งขึ้น ดีสิ่งหนึ่งที่คุณมีคือคุณมีความทะเยอทะยาน มีความมุ่งมั่นที่จะประสบความสำเร็จ แต่คุณขาดความรอบคอบ ฉะนั้นคุณเพิ่มความรอบคอบและปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญในด้านที่คุณ กำลังทำอยู่ ไม่ว่าอะไรก็ตาม อย่าลืมปรึกษาหาข้อมูลทุกอย่างให้รอบคอบ แล้วเนี่ยทั้งสองอย่าง การที่คุณมีความ มุ่งมั่น แล้วปรึกษากับผู้รู้รวมกันเนี่ยคือ6คาถาทุกคนไม่ว่าอะไรก็ตามคุณทำได้ และคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอย่างแน่นอน อย่าลืมสิ่งที่บอกสิ่งแรกเลย อย่าลืมปลดล็อกตัวเองออกจากความทุกข์เนี่ยอี9ดาบนี้ให้ได้นะคะ อะไรที่มันทำให้เราเป็น9ดาบมันลังเลมันไม่มั่นใจ เรารีบเลือกรีบตัดสินใจให้มันได้ตัดออกไปให้ได้ แล้วคุณจะพบเจอกับอี6คาถานี้คือความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะ อี8คาถานี้นะคะ เนี่ย ถ้ามันสำเร็จแล้ว อย่าลืมเพิ่มความรอบคอบ ปรึกษาผู้รู้ แล้วทุกสิ่งจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3กองนี้นะ เอาละสุดท้าย ไพ่อยากแนะนำอะไรคุณบ้างในช่วงนี้ อยากให้คุณทำอะไร มีอะไรเตือนคุณบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3กองนี้นะคะ The Moon ตอนนี้คุณมีความเครียด มีความวิตกกังวลเกิดขึ้นอยู่นะคะ เนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบปุบปับฉับพลัน ฉะนั้นคุณจะต้อง ตั้งตัว ตั้งสติให้แม่นๆ มีสติทุกครั้งในการใช้ชีวิต แต่บอกได้เลยว่าอะไรก็ตามที่คุณรอคอย ความช่วยเหลือหรือความยุติธรรมอะไรอยู่ก็ตาม คุณกำลังจะได้รับมันแล้ว มันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ มีคนเข้ามา support คุณเป็นอย่างดีนะคะ อย่าเครียด อย่าวิตกกังวลเกินไประมัดระวังในเรื่องของสุขภาพจิตนิดนึงสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3นี้ พาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มีความสุข ทำอะไรที่เรามีความสุข เปิดพลังงานบวก แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองหมายเลข3กองนี้ เพราะว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง มีพลังงานดีๆอยู่รอบตัว ฉะนั้นอย่าให้พลังงานลบหรือ energy ลบๆเนี่ยมาอยู่รอบๆตัวเรา เพิ่มพลังงานบวกให้ตัวเอง พาตัวเองออกไปพบเจอกับสิ่งดีๆ ขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองมาอยู่จุดนี้ได้ คุณเก่งมากๆแล้ว ฉะนั้น อนุญาตให้ตัวเองพบเจอกับความสุขความสำเร็จ สิ่งดีๆรอคุณอยู่นะคะ เป็นกำลังใจให้มากๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ